วันนี้เรามาเปิดศูนย์เรียนรู้ Sobrink Soclub เสริมพลังตับ ฟื้นพลังชีวิต เพื่อให้สมาชิกได้มาเรียนรู้การทำอาหาร เพื่อบำรุงดูแลสุขภาพกายที่ในช่วงงดเหล้าเข้าพรรษาพัก 3 เดือน เพื่อจะได้มาฟื้นฟูให้ร่างกายมีสุขภาพดีขึ้นค่ะ
กิจกรรมที่ทำในวันนี้นะครับ นอกจากลดเลิกเหล้าแล้วเนี่ยก็ได้นำสมุนไพรเพื่อที่จะมารับประทานเพื่อป้องกันโรคต่างๆ ทางเทศบาลนะครับมีนโยบายที่จะสนับสนุนเต็มที่นะครับ เพื่อที่จะให้ประชาชนได้ลดละเลิกเหล้าบุหรี่นะครับ
วันนี้เรามีกิจกรรมเริ่มแรกเราก็ใช้ขิงขมิ้นนะคะ เพื่อเป็นตัวช่วยในการย่อยล้างลำไส้ค่ะ จิงเจอร์ปักซึ่งเป็นจุลินทรีย์ตัวดีจากการใช้ขิงนะคะ แล้วก็ต่อยอดเป็นน้ำโซครับมีจุลินทรีย์ที่เป็นตัวช่วยให้ลำไส้เราสะอาดนะคะ แล้วก็มาเป็นตัว ผักดองนะคะทำจากพวกผลไม้นะคะที่มีรสเปรี้ยว น้ำผัก5สี ถ้าเราได้ทานตัวนี้ก่อนที่จะทานอาหารมื้อต่อไปอะค่ะ เพื่อเป็นกากใยให้ร่างกายเราได้สัมผัสไม่รุนแรงต่อสุขภาพของลำไส้ของเรานะคะ แช่เท้าสัก10 นาทีเพื่อขจัดสารพิษที่อยู่ในร่างกายฟื้นฟูตับของเราด้วยค่ะ
ต้องขอขอบคุณทางสสสนะครับ ที่ลงมาเป็นพี่เลี้ยง ผมยังมีความคิดว่าอยากได้ทั้ง 20 ชุมชน เพื่อที่จะให้ได้ปลอดจากยาเสพติดทุกประการนะครับ
เราอยากให้เขาได้มาศึกษาเรียนรู้แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ให้เขาได้มีสุขภาพที่ดีจะได้ไม่เกิดโรคที่เป็นอันตรายกับชีวิตของเขานะคะ